สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ คุณครูจะมาอธิบายการทำใบงานในเรื่องแม่กด ก่อนที่จะไปอธิบายนะคะ เราจะมาทบทวนแม่กดก่อนนะคะ แม่กดคือคำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคำในมาตราแม่กดเนี่ยที่มีตัวสะกดเนี่ยจะเยอะกว่าทุกมาตราเลยนะคะนักเรียน คุณครูจะพาไปดูตัวอย่างการสะกดคำนะคะ เช่นข้างบนนะคะคำว่าบาท บออาดอบาท การ์ด อ่านว่ากออาดอกาด กาดไม้ตรีการ์ด เห็นไหมคะว่าคำว่าการ์ดเนี่ย เวลาที่เขียนสะกดคำจะต้องตรงมาตราคือ ใช้ดอเด็กนะคะนักเรียน เวลาที่เขียนเนี่ยสามารถจะเป็นตัวอื่นได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าพอมาสะกดปุ๊บจะต้องกลับมาเป็นดอเด็กค่ะ ต่อไปตัวอย่างค่ะคำว่าจิต จออิดอจิต เห็นไหมคะว่าเวลาสะกดคำก็เป็นดอเด็ก คำว่าอิด ออิดออิด เห็นไหมคะ เวลาเขียนสะกดคำก็เป็นดอเด็กเหมือนกัน แต่ว่าพอเป็นคำปุ๊บก็จะกลายเป็นออ่างสระอิทอฐาน ซึ่งเราจะรู้ว่าตัวสะกดเหล่านั้นมันอยู่ในมาตราแม่กด เวลาที่เราสะกดก็ใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูตัวอย่างค่ะ อิด นี่ รูปนี้คืออิดนะคะ คือคือตัวอย่างคำในมาตราแม่กดค่ะ ต่อไปนะคะคือคำว่า บิณฑบาต อ่า หลวงพ่อหรือหลวงพี่ก็ไม่รู้นะคะ กำลังบิณฑบาตอยู่ นี่คือตัวอย่างคำนะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่าตำรวจ ตำรวจเนี่ยจะซ่อนหออักษรนำไว้ด้วยนะคะ นักเรียนเวลาที่เขียนคำอ่านก็ต้องเป็นหอรออัวดอรวดตำรวจอย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าบัณฑิต บัณฑิต ใช่แล้วค่ะ ตอเต่าเวลาที่เขียนสะกดคำอ่านก็ต้องเป็นดอเด็กนั่นเอง ต่อไปเป็นการอธิบายใบงานนะคะ คุณครูให้เรียนเขียนคำอ่าน เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเลยค่ะว่าคำอ่านจะต้องมีมาตราตัวสะกดตรงมาตรานะคะ จะเป็นตัวอะไรมาก็แล้วแต่ ต้องกลายมาเป็นดอเด็กนะคะ เวลาเขียนคำอ่านแล้วด้านล่างก็คือ ให้เขียนคำมาตราแม่กดให้ตรงกับภาพค่ะใบงานใบต่อไปนะคะ ให้นักเรียนอ่านอะไรเอ่ย แล้วตอบคำถามค่ะ คำตอบจะอยู่ในจะมีส่วนประกอบคือมาตราแม่กดนะคะ ด้านล่าง ห้า ข้อให้นักเรียนกากบาททับข้อที่ถูกที่สุดเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ได้ทบทวนแล้วก็อธิบายใบงานไปให้นักเรียนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจทำใบงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ